ภาษาเก่าคือภาษาจำครับท่านจำกันร้อยแปดความจำจำตำรับตำราวิชากขอคงอ จำกันมาแต่พื้นตะพือจำกันแบกลาน ก็เพื่อที่จะอะแดปตัวเองขึ้นมาให้มีฐานะความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานเป็นผู้นำคนเป็นผู้อะไรสารพัดร้อยแปดประการนี่คือวัฏจักรของความเป็นมนุษย์จะเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง มาถึงวันนี้ถามว่าดีไหมดีมากๆครับ เห็นไหมดีมากๆ แต่รวมความแล้วก็คือเรื่องราวของ สมมติเราปฏิเสธสิ่งสมมติไม่ได้ครับเราต้องอยู่ในกับสมมติ แต่มีข้อแม้ว่าใช้สิ่งสมมุติให้มันเป็นประโยชน์กับตนแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่น สุดแท้แต่ว่าจะแบ่งจำแนกแจกจ่ายอย่างไรแล้วแต่ความเหมาะสมหรือสติปัญญาของแต่ละบุคคลจะพึงมีพึงได้แล้วก็จำแนกแจกแจงสำหรับสิ่งสมมติคือคือทรัพย์สมบัติที่หามาได้นั้นให้มัน เป็นไปในรูปแบบที่มัน ที่มันเกื้อกูลอ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ หรือว่าจะหอบเอาไว้ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่มีใครเขาว่าหรอกมันเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลในตรงนั้น สุดท้ายแล้วมันก็จะไปเวินๆแหละตัวเราก็ไปหอบไปด้วยก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมานานนักหนาแล้วล่ะครับแต่ทำไมมันถึง คาข้อข้องใจกับผู้คนอยู่ <laughs> ก็คงจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องสัจธรรมที่แท้จริง นะ อย่างเมื่อวานเนี้ยไอ้ตรงที่ กระดานแผ่นที่อยู่ข้างหลังลุงนี่แหละครับ ก็พูดเรื่องของอะไร สมมติจะสัจจะกับปรมัตถสัจจะ เราต้องอยู่ในกรอบสมมติให้ได้เกิดขึ้นต้องอยู่แปลงแปลงไปแค่ไหนเพียงใดไงพอแยกสมมติไปปุ๊บ ปรมัตถ์ก็อยู่ในที่อยู่แล้วนะมันก็จะมองเห็น มาถึงนาทีนี้มันมีคำคำหนึ่งครับที่ กลุ่มที่พวกกิเลสตัณหาราคะตื่นเช้ามาก็เอาศีลห้าศีลแปด ศีลสองร้อยแปดศีลสองสามร้อยสามสิบอะไรก็ว่ากันไป อยู่อย่างเงี้ยเหรอชีวิตจริง สำหรับลุงใช้ศีลข้อเดียวนะ ศีลข้อเดียวของลุงคือตัวเราอย่าเป็นเหตุ เสียว่าเราไปนั่งอยู่กลางทุ่งนาทุ่งกุลาร้องไห้อยู่คนเดียวนะ ไปนั่งหายใจจะไปทำอะไรก็ทำไป คนข้างเคียงไม่มีมันจะไปเหตุให้กับใครอ่ะ อยู่คนเดียว นั่นเครื่องมือสื่อสารก็ไม่มี เหมือนกับไปนั่งนอนสมาธิอยู่ที่ไหนก็ได้ในจุดใดก็ได้ในโลกใบนี้อยู่คนเดียว มันจะเป็นเหตุให้ใครทีเดียว <coughs> ยกตัวอย่างเขาว่าเราอย่าเป็นเหตุ ใช่ไหมฮะ เราอย่าเป็นเหตุให้ สัตว์ข้างตัวสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์อากาศตาย มันก็อย่าไปตบตีอย่าไปฆ่ามันถ้าจะมีการยกเว้นก็ยกเว้นยุงกับมด ก็ทำไมถึงจะต้องยกเว้นเพราะว่าทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมจะป้องกันตัวเองนะครับ ใช่ไหมยุงบินมาเกาะเรา มันจะมาซัดเราเราก็มีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะป้องกันตัวเราใช่ไหมใครก็ตามที่ ฉลาดน้อยให้ยุงกัด โอ้ยผมไม่เล่นด้วยแหละครับแบบนั้น <laughs> ก็เรียกว่าเคร่งจนโง่ <laughs> โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีในบทตรงนั้นสำหรับลุง แต่ถ้าหากว่าจะเคลื่อนที่ไปตบตีสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์อากาศ เราก็มีเนี่ย ก็เราอย่าเป็นเหตุตรงอย่าฆ่าสัตว์เนี่ยมาเถยก็ศีลหนึ่งในห้าใช่ป่ะ ต่อมาก็อย่าไปโกหกพวกเรากันอยู่คนเดียวที่ทุ่งกุลาจะไปโกหกใครไม่มีใครให้โกหกใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหมฮะอย่าไปกินเหล้าเมายาจะไปกินอะไรกันก็อยู่คนเดียวอ่ะใครจะมาทำอะไรให้กินหรือไม่ทำอะไรกินใช่ไหมง่ายไหมครับ <laughs> จะไปลักเล็กขโมยน้อยใครจะเอาอะไรมาให้ลักขโมยน้อยมันอยู่คนเดียวอ่ะเงี้ย ในคิดอย่างนี้ คิดได้ไหมครับ แล้วก็ suppose สมมติไปสิเออเราอยู่คนเดียวนะโว้ยในโลกนี้แต่อย่าลืมควบคุมลมหายใจเข้าและออก นะสรุปรวมความว่าสิ่งที่พูดกันมาสองพันห้าร้อยปีเรื่องของกิเลสกิเลสตัณหาตัณหาราคะราคะอายตนะห้าต่างๆสารพัดร้อยแปดมาถึงวันนี้ไม่ใช่แล้วมามาเข้าใจกันใหม่ซะดีไหมดีไหม แต่ตัวที่อยากจะนำเสนอหน้าวันนี้นะฮะ ลุงเนี่ยพูดจังไอ้ไซตอน กลุ่มอามินจะรู้ดีอ่ะ ไซตอน บอกให้ไซตอนเขาบอกคือไฟ รู้ไหมอะไรซ่อนอยู่ในไฟทีเดียว เออ ไฟแล้วมันร้อนใช่ไหม ไฟแล้วมันร้อน อุปมาเดียวคือทุกขังนั่นแหละ กลุ่มสาธุคือไอ้ตัวทุกขังนั่นแหละ ร้อนรนทนไม่ได้มันก็แตกเป็นอนิจจังนี่ฝั่งทุฝั่งสาธุจะพูดอย่างนั้น แต่ฝั่งอามีนสิครับ รู้แต่ว่าอ่าไซตอนก็คือไฟ แล้วไงต่อ จะไปดับไฟยังไงทีเดียวก็มีวิธีที่จะให้ดับไฟหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเรื่องตรงนั้นนะครับ นะแน่ๆก็คือ ลุงพูดเรื่องของไอ้ไซตอนซาตาน มัจจุราชราหู ไอ้สามตัวนี่คืออันเดียวกันนั่นแหละ มันคนละภาษา พูดกันคนละห่วงเวลา พูดกันต่างกันกับผู้นำศาสตร์ ศาสดาศาสตร์มาแต่ละยุคแต่สมัยคืออันเดียวกันนั่นแหละโอเคไหมมันก็เลยคนละภาษา นะเอาภาษารวมเลยดีกว่า มืดอย่างเดียว มืดตื้อตื้อ มืดก็คือดับอย่างเดียว เนี่ย คำว่าดับอย่างเดียวน่าจะเข้าใจได้ทุกคนในมนุษย์โลกอ่ะ แต่ถ้าเป็นภาษากำกับปุ๊บขออนุญาตเอาภาษาพุทธะเข้ามากำกับสิ่งนั้นคืออวิชชา อวิชชา อวิชชามันแปลว่าตัวดำตัวมืดตัวบอด ก็คือไอ้ราหูมัจจุราชไซตานและสาไซตอนนั่นแหละ อ้าวทางศาสนา ไม่ต้องไปไกลไปกว่านั้นแล้วจ้า ไปไกลแบบนั้นมันไปมากกว่านั้นก็เลอะเลอะไปทำไมล่ะเออสรุปได้แค่นี้มันก็อยู่กับตัวเองให้ได้ต่อไป เอาล่ะ อธิบายขยายความต่อครับว่าอวิชชานะครับ มันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับอ้าวลบซะเลยเห็นไหมครับ นะ อืม นั่นแหละนั่นแหละ อืม อืม ปืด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  ปืดปืดเนี่ยคือลบกระดานนะเอา อืมเอาละวันนี้ก็ วันที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนาคมมันลงท้ายคำว่าคมเนาะ พรุ่งนี้ก็สามสิบเอ็ดไปแล้วเนี่ยใช่ป่ะ เนาะเนาะเนาะพี่นะเอาเราไปต่อนิดหน่อยนะครับว่า อวิชชา อวิชชากับสัญลักษณ์คือตัวดำนั่นแหละครับไอ้ดำไอ้มืดไอ้บอด อวิชชาเดี๋ยวเขียนมันตัวไหน อวิชชามันต้องตรงข้ามกับวิชาอวิชชา ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ เอา อวิชชา อ่า มันก็ต้องตรงข้ามกับว่าวิชา อืมเห็นไหม วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตราปุริสสมถะ วนุสานังพุทโธภควาทีลุงก็ได้อยู่แค่นี้ มากกว่านี้ก็ไปท่องจำเอาเองกันแล้วกัน <laughs> ลุงมันเป็นอย่างนี้เลย ลอยไปเรื่อยละลุงเนี่ย เอาแบ่งครึ่งซะหน่อยนึงเออโอ้ย เสียซะว่าพวกเราจะค่อยอยู่ตรงนี้กันแล้วกันนะ คำว่าตรงนี้ พวกเราจะค่อยอยู่ก้ำกึ่งอ่า ก้ำกึ่ง เห็นไหมอวิชชาอย่าไปคิดมาก เอา ใครมีความเป็นอวิชชาเยอะก็พกความดำมา ดำ ดำสีดำนี่แหละ มืด บอด บอดสนิท เอาไงล่ะ นี่ความหมายคำว่าอวิชชา พื้นที่สีดำ ดำแบบไหนดำตื้อตื้อ ดำแบบนี้ดำตื้อตื้อเนี่ย <laughs> นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละอวิชชา ดำมืดบอดตื้อตื้อ พอได้ไหมครับ ทีนี้วิชามันอยู่ยังไงทีนี้ เอาวิชาก็ได้เปิด นี่ไง ขาวๆเนี่ยคือวิชา แปลว่าของสองสิ่งมันซ้อนซ้อนกันอยู่ มันซ้อนทับกันอยู่ มันจึงเข้าใจยากไง เออ มันจึงเข้าใจยาก โอเคนะอ้าวล่ะตอนนี้เชื่อว่าน่าจะ get into เข้าใจแล้วจ้าเห็นไหมครับ บอดเช่นตาบอด มืดบอด ไม่รู้ไม่ชี้ทั้งนั้นแหละครับดำสนิทเปรี้ยง อวิชชาอวิชชานี่เป็นหัวข้อธรรม ของพุทธศาสนาให้กับชาวโลก หัวข้อธรรมนั้นเป็นที่มาของหัวข้อธรรมก็คือ ปฏิจจสมุปบาทแน่ เอาละสิทีนี้ โอ้โหมากรอกภาษาตรงนี้ลุงจะไปต่อได้ไหมเนี่ย อลองดูเผื่อมันได้กันแล้วกัน ถึงขั้นงัดตำรามาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ใจเย็น หัวข้อธรรม